อัปเดตข้อมูลข่าวสารการจ่ายเงินเยียวยาพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ ซึ่งในส่วนของปภ.ก็ได้มีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ค่ะสำหรับการประกาศเยียวยาในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายแล้วก็ต้องจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนในการจ่ายเงินครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบต้องเป็นพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านอุทกภัยค่ะหลักการเยียวยาวิธีการแล้วก็การจ่ายเงินช่วยเหลือด้านพืชไม่เกินครัวเรือนละสามสิบไร่นะคะซึ่งข้าวรับไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทพืชไร่พืชผักไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมไปถึงไม้ผลไม้ยืนต้นและก็อื่นๆไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาทค่ะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะคะคุณผู้ชมรับเงินเยียวยารัฐบาลรวมไปถึงหน่วยงานทางภาครัฐดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ไปถึงไหนแล้วติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับใครที่รอคอยแล้วก็ติดตามการรับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลในเรื่องของคนที่ได้รับผลกระทบอุทกภัยเรื่องน้ำท่วมค่ะขั้นตอนการให้ความช่วยเหลือนะคะคุณผู้ชมตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติค่ะซึ่งขั้นตอนการให้ความช่วยเหลือหนึ่งเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะสองพี่น้องเกษตรกรต้องยื่นแบบคำขอรับการช่วยเหลือหรือว่ากสศูนย์หนึ่งซึ่งจะมีผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตหรือว่านายกเทศมนตรีหรือว่าตรวจสอบหรือว่ารับรองตามสถานที่กำหนดหรือว่าประชาคมนั่นเองค่ะแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านตรวจสอบแล้วก็รับรองความเสียหายจากนั้นก็จะนำรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วไปติดประกาศนะคะในส่วนของสถานที่ที่กำหนดไม่น้อยกว่าสามวันทำการค่ะหลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะนำเสนอคณะกรรมการกชกอนะคะพิจารณาให้ความช่วยเหลือแล้วก็ในส่วนของวงเงินให้ความช่วยเหลือไม่เกินนะคะ ห้าแสน บาทค่ะหากไม่เพียงพอเสนอต่อคณะกรรมการกชกจนะคะอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยตอนนี้วงเงินไม่เกินยี่สิบล้านบาทหากพื้นที่ที่เสียหายมากเกินไปไม่เพียงพออยู่ในอำนาจของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วงเงินห้าสิบล้านบาทซึ่งถ้าหากเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมากกว่าจำนวนวงเงินที่แต่ละจังหวัดจะสามารถจ่ายได้ก็ต้องรอแล้วก็นำเสนอในส่วนของกระทรวงการคลังในลำดับต่อไปให้กรมบัญชีกลางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะคือถ้าหากพูดกันง่ายๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมเป็นวงกว้างเนี่ยคือหลังจากที่ปภ.มีการประกาศหรือว่าปภ.จังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วคนที่ดำเนินการต่อด้านพืชก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งจะต้องจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรภายในเก้าสิบวัน หากงบประมาณมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทต้องเบิกที่กรมบัญชีกลางเพิ่ม ซึ่งต้องใช้เวลาถ้าหากดำเนินการตามขั้นตอนไม่ทัน ก็ต้องเลื่อนไปอีก หกสิบ วัน และถ้าไม่ทันอีกก็ต้องเลื่อนออกไปอีก หกสิบ วันค่ะ ซึ่งทำให้พื้นที่นะคะหลายจังหวัดที่มีการประกาศภัยพิบัติ ซึ่งตอนนี้รอการเยียวยาจากทางรัฐบาลอาจจะวงเงินสูงเกินไป เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรถ้าหากปภ.จังหวัดนะคะ มีการประกาศในส่วนของจังหวัดท่านเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิง ในเรื่องของน้ำท่วมมีการประชาคมแล้วต้องรอในส่วนของการจ่ายเงินจากทางภาครัฐค่ะซึ่งวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเว็บไซต์ของปภ.นะคะ ว่ามีการประกาศจังหวัดอะไรบ้างที่เป็นพื้นที่ให้ความช่วยเหลือในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมในครั้งนี้ และจังหวัดอะไรบ้างที่ดำเนินการจ่ายเงินไปแล้วค่ะพื้นที่ที่ประกาศในส่วนของการเยียวยาพืชผลทางการเกษตรเสียหายนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเริ่มกันที่ภาคเหนือเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่ง Esan Zap จะแบ่งเป็นในส่วนของจังหวัดเท่านั้นนะคะ ในส่วนของรายละเอียดลงพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน จะยังไม่ลงลึกขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของภาคเหนือมีทั้งหมด เก้า จังหวัดค่ะ ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดน่านนะคะ จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็จังหวัดลำปาง รวมไปถึงจังหวัดลำพูน แล้วก็ เก้า จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โดยข้อมูลนี้มีการแจ้งข้อมูลผ่านระบบคลังข้อมูลสาธารณภัย กรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ ตามมาด้วยทางภาคกลางตอนบนนะคะ คุณผู้ชมก็จะมี เจ็ด จังหวัดที่เป็นพื้นที่ประกาศเยียวยาพืชผลทางการเกษตรเสียหายสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ประกอบด้วยจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดสุโขทัย และก็จังหวัดอุทัยธานีค่ะ และในส่วนของภาคกลางตอนล่าง สิบห้า จังหวัดนะคะ ซึ่งประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร จังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดชัยนาท จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครนายก จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และ ยี่สิบ จังหวัดทางภาคอีสานนะคะ คุณผู้ชมหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ที่ประกาศเยียวยา พืชผลทางการเกษตรจากอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด นครราชสีมา กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม บึงกาฬ บุรีรัมย์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ เลยนะคะ สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี อุบลราชธานี แล้วก็อำนาจเจริญค่ะคุณผู้ชม และพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิง ต้องเป็นพื้นที่ที่ทางปภ.ประกาศเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เสียหายโดยสิ้นเชิงจะได้รับเงินเยียวยาค่ะ ซึ่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในการจ่ายเงินเยียวยาก็จะมีพี่น้องทางจังหวัดสุโขทัยนะคะ เขตอำเภอกงไกรลาศก็แจ้งข้อมูลข่าวสารว่ามีการโอนเงินในส่วนของน้ำท่วมให้แล้ว รวมไปถึงจังหวัดสระบุรีที่ในเขตอำเภอหนองโดนค่ะ คุณผู้ชมก็ได้รับเงินแล้วนะคะสำหรับหลายพื้นที่ยังคงไม่ได้รับเงินนะคะ ทั้งเหนืออีสานกลางนะคะ คุณผู้ชมยังไงก็ต้องรอติดตามการประกาศจากทางกพ.ถ้าหากยังไม่ได้เงินจริงๆ แอดแนะนำให้รวมกลุ่มรวมตัวกันไปติดต่อที่เกษตรอำเภอโดยด่วนเลยค่ะ เพื่อติดตามความคืบหน้าในการจ่ายเงินน้ำท่วม ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้เรายังคงเกาะติดในส่วนของการจ่ายเงินน้ำท่วม ซึ่งขอเป็นอีกช่องหนึ่งเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมส่งเสียงไปยังรัฐบาล ให้เร่งรีบจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรโดยเร่งด่วนค่ะ ซึ่งในส่วนของการที่ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำท่วมนี้ก็ดึงเวลายืดยาวมานานแล้วนะคะคุณผู้ชม สมควรที่ทางรัฐบาลควรที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ